ทุกคนต้นนี้ชื่ออะไรต้นนี้อยู่ในตระกูลอโกนิมาเขาชื่อเศรษฐีใหม่ นะคะอโกนิมาต้นนี้ชื่อเศรษฐีใหม่ดูลักษณะแบบนี้วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะวันนี้ ลักษณะแบบนี้วัสดุ บกพร่องไปเยอะนะคะ มีอยู่สองทางคือเราต้องเปลี่ยนกระถางเติมดินให้เขาและก็จะสามารถอีกทางหนึ่งก็คือนำเขา ออกมาทำการแยกกอขยายพันธุ์ซึ่งวันนี้นะคะครูจะ นำเข้ามาแยกกอเพื่อที่จะทำการ ขยายพันธุ์เศรษฐีใหม่นะคะเศรษฐีใหม่อ่าดูหน้าใบแบบนี้ ใบเรียวยาวนะคะพื้นใบก็ประกายเงินขอบใบสีเขียวเข้ม หลังใบกระดูกใบสีขาว นะคะเอาออกมาจากกระถางเลยเราจะแยกกอกันนะคะ ดึงออกมาเลยค่ะ ดูนะคะว่าวัสดุ ปลูกเขาไม่มีแล้ว ครูจะถือโอกาสนะคะมาแยก แยกกอเขาก็หามีดคมๆนำมีดคมๆ อ่านะคะ จะเห็นว่าเขาจะมีรากนะคะ มีรากติดออกมาแบบนี้ เราก็สามารถ จับแยกกอออกมาได้เลย เฉือนลงไปนะคะ เพื่อที่เราจะเพิ่มจำนวนต้นไม้ของเราให้มัน เยอะๆมีดคมๆเฉือน ให้มีรากติดออกมานะคะเวลาที่เราจะ เฉือนต้นไม้ให้มันมีรากติดออกมา หลังจากแยกกอเสร็จเราก็จะเหลือต้นแม่อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการปลูกต้นแม่ลงไปนะคะเพื่อที่จะให้หน่อเขาออกมาจะเห็นว่าเขามีตุ่มตาตุ่มตาหน่อเขาจะเกิดขึ้นตรงนี้พรุ่งนี้เรามาปลูกกันแล้วหน่อของเขาตรงนี้ จะได้ตั้งหกหน่อนะคะพรุ่งนี้เราก็จะมาปลูกกันส่วนวันนี้เมื่อแยกออกมาเสร็จเราก็จะเตรียมน้ำเอาไว้ หาน้ำยาเร่งราก นะคะก็คือ บี วัน อันนี้แหละเราจะแช่เอาไว้ก่อนนะคะ เทลงไปอ่า เอาตัวนี้ แช่เอาไว้หนึ่งคืน พรุ่งนี้เรามาปลูกกันต่อเศรษฐีใหม่ในวันนี้ทำการแยกกอนะคะเพื่อทำจำนวนแล้วก็จะมีต้นแม่ที่เราจะต้องดูแลกันต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ด้วยวิธีการปลูก แยกกอต้นเศรษฐีใหม่